สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับก็เห็นผมถือฝรั่งมานะครับพอดีช่วงบ่ายนะครับเราเจอสมาชิกถามกันมาว่าเขาก็สงสัยมาว่าจุดดำๆพอดีผมเดินมาในสวนนะครับเจอเคส คล้ายๆกับที่เขาถามมาเลยก็เลยเอามาทำเป็นวิดีโอเพื่อเอามาแชร์นะครับสำหรับประสบการณ์ที่เราเจอมาแล้วเรามีการดูแลอย่างไรนะครับวันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังว่า นะครับฝรั่งที่มีจุดดำแบบนี้แล้วขยายวงกว้างไปนะครับจนเสียแบบนี้นะครับคือมันจะคนละเคสกับแมงวันทองนะครับ กรณีแบบนี้คือฝรั่งเจอโรคนะครับที่เขาเรียกว่าแอนแทรคโนสลงผลนะครับมันจะเป็น ของคู่กันสำหรับผลฝรั่งที่เวลาเราห่อนะครับกับไม่ห่อก็เจอเหมือนกันนะครับว่า เชื้อราประเภทนี้มันจะเข้ามาที่ผลฝรั่งถ้าเราไม่ได้พ่นในเรื่องของสารป้องกันเชื้อราตอนที่เราจะห่อนะครับเพราะว่าตรงนี้มันอยู่นอกถุงที่ผมไม่ได้ห่อเลยมันอยู่บนยอดไอ้ตรงคือมันเป็นกิ่งที่กำลังจะทาบกิ่งหรือเอาไว้ตอนกิ่งนะครับก็พอดีเจอก็เลยเด็ดเอามาทำวิดีโอคราวนี้ สาเหตุของการเกิดแบบนี้นะครับกรณีแรกถ้าเราเจออยู่ในถุงคือเกิดจากที่เราไม่ได้พ่นสารป้องกันเชื้อราตอนก่อนห่อนะครับเคสที่สองก็คืออ่าเราเจอในถุงเนี่ย แล้วอะไรยังเป็นปัจจัยที่ทำให้มันเกิดอีกก็คือถุงเวลาเราไปห่อนะครับเราเจาะรูระบายน้ำไม่ดีนะครับน้ำจะไปขังในถุงพอขังในถุงเกิดความชื้นขึ้นมาที่ลูกนะครับพอเกิดความชื้นขึ้นมาที่ลูกก็จะทำให้ ลูกฝรั่งเกิดเป็นแอนแทรคโนสแบบนี้นะครับ เคสต่อมานะครับก็คือกรณีฝนตกชุกนะครับ ฝนตกชุกแล้วก็คือมีความชื้นสัมผัสในอากาศมากๆนะครับแล้วช่วงที่ฝรั่งจะเป็นช่วงที่จะแก่จัดเราจะเจอว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเราจะเจอโรคนี้บ่อยมากนะครับก็คือ แอนแทรคโนสจะลงลูกซึ่งก็จะทำให้เกิดแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้กล้องดูชัดๆเดี๋ยวหลายท่านเวลาเอาไปดูที่สวนจะได้เข้าใจครับว่า กรณีนี้คือแอนแทรคโนสนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เป็นหนอนหรืออะไรมาลงนะครับ อ่า อันนี้การรักษาครับการรักษาการแก้ไข ที่จะทำให้ตอนผลใหญ่แล้วไม่เป็นแบบนี้คือหนึ่ง ตอนผลเล็กก่อนที่เราจะห่อนะครับสารที่เอามาป้องกันได้ก็คือเริ่มจากต้นสองต้น เราสามารถที่จะพ่นในเรื่องของน้ำส้มควันไม้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสิบต้นขึ้นไปแนะนำว่า ก่อนห่อนะครับลูกเล็กๆให้เอา สารแมนโคเซปนะครับผสมช่วงที่เราฉีดแคลเซียมโบรอนเนี่ย ฉีดก่อนห่อนะครับ เพื่อที่จะป้องกันการเกิด ในเรื่องของ แอนแทรคโนส ตอนผลแก่นะครับส่วนเรื่องของการตกค้างนะครับต้องเล่าให้ฟังว่าอายุของสารตอนที่เราพ่นไปก็ไม่เกินยี่สิบวัน นะครับมันจะย่อยสลายเสื่อมสลายไปหมดเลย แล้วเกณฑ์ที่ผมพูดนี่คือผมไปดึงรายละเอียดจากการปฏิบัตินะครับของ จี เอ พี นะครับก็คือข้อกำหนด จี เอ พี ของกรมวิชาการเกษตรว่าการที่เราจะทำให้ผักผลไม้ปลอดภัยเนี่ยเรามีข้อปฏิบัติยังไงบ้าง ก็อันนี้ผมก็ศึกษาแต่ไม่ทางถามว่าสวนเราขอใบหรือยังเพราะว่าเราไม่ได้ผลิตผลสดนะครับเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปขอแต่ เราศึกษาเพื่อที่จะนำมาใช้ในสวนนะครับอันนี้ก็ต้องเล่าไว้ป้องกัน หลายท่านเข้าใจผิดว่าเอ้ยไปพ่นแล้วมันจะเป็นสารตกค้างไม่ใช่นะครับยี่สิบวันเนี่ยมันคือย่อยเขาเรียกว่าเสื่อมสลายไปกับความร้อนแดดอากาศ เมืองไทยแบบนี้นะครับก็คือเสื่อมไปแล้วนะครับ สารตัวแรกก็คือแมนโคเซป สารตัวที่สองนะครับคาร์เบนดาซิมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับที่จะเอามาพ่นป้องกัน ทำให้ผลมันสวยนะครับพอดีตรงเนี้ยมันไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลแก่หรือเปล่า อ่ามีมีชุดหนึ่งเนี่ยที่เราเคยมาห่อไว้อันนี้คือ อ่าเดี๋ยวผมวางไว้ก่อนเดี๋ยวอันนี้ให้ตากล้องมาดู น่าจะมีนะครับผลแก่ นี่ เนี่ยครับอันนี้คือผลที่เราห่อกันไว้รุ่นที่เราทำ ทำเล็กๆครับแล้วก็เนี่ย ที่ผมจะดึงคือกรณีว่า ถ้าถุงเราเนี่ยมันไม่ได้เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดน้ำค้างอยู่ในถุงตอน ตอนฝนตกนะครับนี่ เดี๋ยวเคสเนี้ย เราจะเจอว่า ถ้าเรายังปล่อยไว้นะครับฝรั่งอาจจะเน่าก่อน เพราะว่ากรณีที่ผมยกตัวอย่างมาว่า ถ้าเราเจาะไม่ดีหรือว่าเอียงทำมุมถุงไม่ดีนะครับ จะเห็นว่าเห็นมีน้ำอยู่ในถุงไหมครับ เนี่ยครับเนี่ยคือสาเหตุที่ มีผลทำให้ ฝรั่งมันเกิดโรคตะเกียนะครับคือถ้าตอนที่เราห่อแล้วเนี่ยก็ควรจะต้อง ดึงถุงให้มันลงแบบนี้นะครับ อันนี้พอดีมันเอียงอยู่มันก็เลย ทำให้ เกิด กรณีน้ำขังในถุง ปกติหลายๆถุงนะครับจะไม่ค้างครับ เนี่ยอย่างถุงนี้ก็เหมือนกัน พอมันห่ออยู่แนวนี้นะครับมันก็ค้างเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเวลานั่นเราควรจะต้องดึงมุมให้มันลงนะครับให้ระบายน้ำมันออก เนี่ยนะครับเนี่ยผลที่เราจะพ่นนะครับก็ประมาณรุ่นนี้นะครับเหรียญห้าเหรียญบาทนะครับ ทนได้รุ่นนี้พอดีผมห่อช้าเดี๋ยวผมก็มาห่อสังเกตถ้าผิวยังไม่ลายแมงวันทองยังไม่มาครับ เนี่ยครับรุ่นที่เราพ่นสาร ก็ประมาณนี้ครับก็วันนี้ถือว่าเอา ความรู้นะครับจากประสบการณ์โดยตรงที่เราเจอเราแก้ไข เราปรับใช้ที่สวนเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับสมาชิกที่ กำลังศึกษาและกำลังปลูกฝรั่งอยู่นะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ดูวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืน สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรายการเราอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตาม คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ